ไป มายังเอ่ย เตรียมพร้อมเลย มาหรือยังเอ่ย แป๊บหนึ่งนะครับ ขอ test ก่อนว่าไลฟ์มาหรือยัง อ้าวเหลือตู้เดียวเหรอเนี่ย จะยังไม่มานะ อืมเป็นที่อะไร ก็ขึ้นว่าไลฟ์อยู่นะ โอ้ยแป๊บหนึ่งนะครับ มายังเอ่ย อ้าวมาแล้ว เสียงน่าจะดัง เดี๋ยวผมขอปรับเสียงในเกมหน่อยนะ ไหนวะ อ้าวมาแล้ว เดี๋ยวผมขอปรับเสียงในเกมหน่อยนะ โอเค โอเคไม่ไม่น่ามีประเด็นมั้ง โอเคครับ มาล่าตัวในตำนานอีกตัวหนึ่งแล้วกัน ก็ เอาชั้นสามเปิดแล้วใช่ไหม เปิดสิบหกอ๋อเปิดสิบหก normal ก่อนเดี๋ยวค่อยเล่น โหตอนนี้เกมเยอะมากทั้งยูกิ อ่ายูกิโอ เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ไซส์เนี่ยผมก็เล่นอยู่เนี่ยเล่นในคอมอยู่เนี่ย เอาตีซิ ก็แต่วันนี้เราก็ไฮไลท์ก็ยุยน้องยุ้ยนะครับยุ้ยญาติเยอะยุ้ยปีใหม่เป็นตัวเอาไว้ทำได้หลายอย่างนะใช่ไหม ไต่หอคือมันเป็นเอาง่ายๆครับ บาเรียมันกันได้ทั้งเวทและธรรมดาครับมันโกงตรงนี้แหละ เขาบอกทุกคนทุกคนต้องมีครับบังคับมี ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วกันนะครับผมแต่ผมขอถามลูกแคนก่อนว่ามีคนได้หรือยัง มีคนได้หรือยังมีคน ได้น้องยุ้ยปีใหม่ยัง น้องยุ้ย ปีใหม่หรือยัง ลูกแคนผมชอบเกลือครับ ผมก็จะไปขิงหน่อย เอ๊ะมันกดอะไรไม่อ๋อกดกดฟรีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวขอรับรางวัลก่อนนะครับ ผมตัวผมไม่ค่อยโหดหรอกแต่ลูกแคนนะผมโหดติด top เซิร์ฟเวอร์อยู่ ผมไม่ได้ เน้นมากเกมเนี้ยเล่นขำๆเล่นเล่นแบบว่า เอามันมากกว่า โอเคครับก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับอ่าเอาเอาเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันตัวเดียวก่อนแล้วกันถ้าออกนี่ฮาเลยเนี่ย ไม่น่าออกหรอกโอเคครับ ไป ไม่น่าออก เปิดอีกครั้งครับมีสี่ใบอ่ะ ไม่ไม่ค่อยออกหรอกครับตั๋วฟรีเกมนี้ผมยอมรับว่าไม่ไม่ไม่แทบไม่ออกเลยดีกว่า เล่นมา แต่อย่างพวกเกมเฟกกันออเดอร์ที่ว่าเกลือออกนะที่ไม่มีการันตีอ่ะ ทองเรื่องธรรมดา ออกบ่อยอาจจะเป็นเพราะเราเราเราเล่นเยอะที่สุดในทุกเกมด้วยละมั้ง แต่ความเกลือก็มีอยู่ทุกหย่อมย่า ใครไม่เกลือก็เท่ากับไม่ไม่ได้เล่นเกมมือถือโอเคครับเดี๋ยวเราเปิดฟรีก่อนแล้วกัน เขาใจดีครับเซิร์ฟไทยอ่ะไป โอ้โหเงียบเลย โล่งเลย เป็นกระดาษ เอ สี่ เปล่าๆเลย อือหือทองอย่างเดียว กดข้ามดีไหมเนี่ย กดข้ามแบบ ทีละนิ้วแล้วกัน ผมยังถือเคสอยู่ครับอย่าเพิ่งข้ามรัวครับ มีหมื่นเพชรก็ สถิติติผมนี่รู้สึก ยังไม่เกลือ เยอะๆนะมีมีแค่ว่ายน้ำอ่ะแต่มาได้ตอนหลังครับ คือไม่ถึงขั้น รู้สึกจะมีนะแต่แบบว่าน้อยอ่ะที่แบบว่า ไม่ออกเลยอ่ะอะไรว่ายน้ำสักอย่างผมลืมแล้ว รู้สึกจะตัวล่าสุดแบบว่าอะไร limited ว่ายน้ำสักอย่างเนี่ย โอเคไปแล้วกันนะครับผม แต่ว่า เห็นพี่แมวได้แล้วเขาบอกให้อัพ แดงสิบเอ็ดใช่ไหม ของใส่ซ้ายบนแล้วก็ซ้ายแล้วก็กลางขวาปะ อ้าว โหลดไหม loading ไหม ถ้าพันห้าออกเลยนี่กรี๊ดเลยเนี่ย ออกเถอะอย่าเล่นตัวเลยแต่ถ้าเป็นคริสติน่านี่หงายหลังเลยเนี่ยไมเกรนขึ้นเลยเนี่ย ยิ่งแถวบ้านผมนี่โควิดติดไปสี่คนแล้วด้วยเนี่ยโอ้ ติดไปสองครอบครัวแล้วกลัวจังเลย มายังครับมายังเอ่ย ต้อง loading นะ โอ้โหอะไรเนี่ย เกลือครับ โอ้มาโหมาทำไมอันเนี้ยไอ้พวก support เนี่ยมัน ดาวมันไม่ต้องเยอะโอ้แม่คุณ อืม เป็นลมเลย อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทองมาเลยไอ้ลุงมาเลยลุงลุง ยังไงโหลดไหมโหลดไหมโหลดโอ้ยไม่โหลดฮะ รู้สึกว่ามันจะไม่โหลดไม่ค่อยโหลดเท่าไหร่นะ มันต้องหนืดๆวันนี้ครับถ้าผมถ้าผมจำไม่ผิดนะทุกคน แล้วถ้าเสียงพัดลมเข้าก็ขอโทษด้วยแล้วกันครับไม่ไหวจริงๆโอ้ยผมไม่ค่อยสบายนะเนี่ยแต่ว่า ฉันอยากจะช่วยเรื่องนี้มันต้องใช่ไหม อะไรอ่ะว่าไม่ใช่อ่ะ
鍛えられた私の剣技
โอ้โหอะไรวะเนี่ ย
見せてあげるよ。
โทโมะ ยังไม่เคยมีหรอกแต่จะ มาทำเพื่ออะไรแล้วโอ้โหน้องมาผิดที่ผิดที่ผิดเวลามากอ่ะ มันคนละเรื่องกับยุยปีใหม่เลยอ่ะ โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้พักก่อน โอ้พักก่อน
特定の条件を達成すると。
โอ้พักก่อนพักก่อนสูดหายใจลึกๆก่อน โอ้ จะเป็นลม อืม อืม คือโอ้โห มันมาแนวเกมมาตอนไหนวะ ใช่แคลว่ายน้ำบอกว่าหรือตัวไหนวะ ที่ผมเปิดแล้วมันทองตลอดเลยแต่เอ้ยมันลุ้งตลอดเลยแต่ว่ามันไม่ใช่อ่ะ โอ้โห จะเอาไว้ให้หมดตัวเลยปะเนี่ย รู้สึกรอบนั้นผมหมดตัวจริงๆใช่ไหม
素敵な仲間が増えますよ。
ประมาณนี้บอกวะ แค่ว่ายน้ำหรอมั้ง โหเงียบ เงียบเลย โอ้ยเหนื่อย มันสองรอบแล้วมันมี rate จริงๆบอกว่า rate มันกี่เปอร์เซ็นต์วะ ไอ้ผมก็ ลืมดูตลอดเลย ว่า rate มันไม่น่าเยอะแน่นอนอ่ะ มี rate ไหมวะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราส่วน princess สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์เองเหรอ มันตัว limit ทั้งคู่เหรอผมลืมแล้วใช่ป่าวะ ผมมีทั้งคู่แล้วด้วยสิ เฮ้ยมาอีกแล้วว่ะเฮ้ยอย่าให้ความหวัง
おめでとうございます。
โหลดหน่อยโหลดไหม ยังไม่แต่เมื่อกี้มันตัวใหม่นะ อย่าให้ความหวัง โอ้ยพระเจ้า จะเป็นลมแล้วว่ะทุกคน ให้ผมได้ไปต่อเหอะ อากิโนะวิกตอเรียโอ้ใครวะเนี่ย
私が得意なのは
ใครอ่ะ
商売だけではなくてよ。
โอ้ย
さあ、かかってらっしゃい。
อะไรวะ ผมยังไม่มี ขาดอินินใจตัวเปล่าวะจำไม่ได้ละ อุ้ยไม่มีใครอีกวะเนี่ย คือโอ้กี่เอาลืมกี่ลืมแคปภาพไปด้วย โอ้อะไรวะเนี่ย ขอดูตัวละครหน่อย โอ้เยี่ยมมึง โอ้ไหนอีกหกตัวเออมีซามูไรยังไม่มีเนี่ย นี่จะเอาตัวนี้เนี่ยโอ้ my god กีตาร์ไม่โผล่ใช่ไหมกีตาร์ limit เปล่าวะ ใช่ limit เปล่าวะ จำไม่ได้ละอืม นี่เหลือตัวหนึ่งเสียวออกมามากเลยมาโคโตะเนี่ยเล่นยากเลยเนี่ย ซามูไรนี่อย่ามาเลย ดีโน่เนี่ยจริงอยากได้นานแล้วไม่ออกอาซึเนะโอ้โหอาซึเนะเนี่ยตั้งแต่แรกๆเลยเนี่ย โอ้ยอะไรวะพระเจ้าตัวห้าพันแล้ว
素敵な仲間が増えますよ。
โอ้ ปวดหัวว่ะ ไปออกกับคนอื่นหมดเลยโอ้โห ขาวโพลนมาเลยเป็นกระดาษ เอ สี่ มาเลย เอาไปเป็น เอาไปเป็นกระดาษทิชชู่ได้เลยมั้งเนี่ย โอ้โห โอ้ยสำหรับผมมันเกลือมันต้องเอายุยปีใหม่ซิตัว limited สิครับ อืม โอ้ โอ้โหคราวนี้เงียบแล้ว
素敵な仲間が増えますよ。
rate มันออกไปเยอะแล้วอะ มีความหวังไหม ผมถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนผมเคยเจอลุงสองใบแบบหรืออะไรสักอย่างอะไรแม่งไม่ใช่เลยอะ เงือบไปเลยมั้ง เก็บมาหลายเดือนแล้วเนี่ย เกมนี้ผมไม่ค่อยเปิดเล่นหรอก เปิดเฉพาะตัว limited เนี่ยแหละ เคยมือลั่นเปิดไปครั้งหนึ่งมั้ง โอ้โหเหลือ สองพันห้าแล้ว นิ่งเลย
素敵な仲間が増えますよ。
โอ้โห มันออกไปเยอะแล้วไง เกลือจนได้เหรอวะกู หมื่นเม็ดเชียวนะหมื่นกว่าด้วยนะหมื่นเม็ดกับเปิดฟรีอีกสิบด้วย ออกจากตัวอะไรก็ไม่รู้ว่ามัน เอาสายซับเซ่ โอ้พริบตาเดียวมันละลายเป็น โอ้ผมว่าเซิร์ฟไทยรวยแล้วตอนนี้อ้าวหมดแล้วเหรอ โอ้ อะไรวะเนี่ย พันสี่ ไม่ได้มองเลยครับ เปิดทีละครั้งไม่ได้ด้วยมัน
特定の条件を達成すると報酬がもらえますよ。
เพชรอะไรแจกอีกไหมวะ
頑張りましょう。
เกลือ โอ้ยเสียอารมณ์ว่ะ เอองั้น
特定の条件を達成。
ผมจบความเกลือโชว์เท่านี้แล้วกันนะครับมัน โอ้เซ็งว่ะ พูดไม่ออกเลยมีกิจกรรมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาลุ้นอีกทีกัน อาจจะเหมือนแค่ว่ายน้ำอ่ะมาได้ตอนหลังอ่ะ หมดไปหมื่นแน่ๆแหละอืม โอเคขอบคุณทุกทุกคนครับผม เซ็งเลย